เป็นแฟนกันเหรอ แล้ว โอเคเดี๋ยวพาไปหาทุกคนนะ จำเบอร์เหรอ อันนี้เหรอ
ที่ห้ากองกำลังเทพสตรีครับ โดยท่านพันเอกภูมิพัฒน์บุญเรืองขาวนะครับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ยี่สิบห้า นะครับและร่วมกับทางเจ้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดระนองครับ ด้วยได้ร่วมกัน จับกุมนะครับ ผู้ต้องหาซึ่งเป็นผู้เสพนะครับ ซึ่งผู้ต้องหาผู้เสพเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจาก แหล่งข่าวได้แจ้งข่าวสารนะครับผ่านทางสายด่วนถึงผู้การโบ๊ทนะครับผบชกร้อยยี่สิบห้า นะครับรวมถึงประชาชนที่ให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องโครงการของชุมชนยั่งยืน นะครับของเจ้าที่ตำรวจและก็ทหารและก็ปกครองนะครับ เราสามารถจับกุมตัวผู้เสพ ได้จำนวนสามราย นะครับหลังจากนั้นก็ทำการสืบสวนขยายผล นะครับจนสามารถจับกุมผู้ต้องหาหนึ่งรายนะครับพร้อมของกลางยาบ้ายาไอซ์นะครับประมาณยี่สิบเอ็ดกรัม หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ทหารและก็ตำรวจได้ร่วมกันขยายผลการจับกุมต่อนะครับ จนสามารถจับกุมผู้ต้องหานะครับสองผัวเมีย นะครับได้พร้อมของกลาง ยาไอซ์เช่นเดียวกันนะครับ อีกจำนวนหนึ่ง นะครับซึ่งจากเคสนี้นะครับเราสามารถขยายผลการจับกุมต่อจนสืบทราบมาว่า สองรายนี้สองผัวเมียรายนี้นะครับเป็นผู้ต้องหารายสำคัญซึ่งมีการสั่งซื้อยาไอซ์นะครับมาจากทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน นะครับก็ทำการขยายผลจากจับกุมต่อนะครับ ได้ผู้ต้องหาที่เป็นคนไทยเนี่ยที่เป็นเครือข่ายของสองคู่นี้เนี่ย ได้เพิ่มอีกสองราย นะครับ และจากนั้นก็ทำการ จับกุมเครือข่ายซึ่งมาจากประเทศเพื่อนบ้าน นะครับนำยาไอซ์เนี่ยจากประเทศเพื่อนบ้านมาคนแรกเป็นชาวพม่าเป็นผู้ชายนะครับ ได้ยาไอซ์ประมาณเกือบหนึ่งกิโลกรัมนะครับก็นำนั่งเรือข้ามมาส่งแล้วก็เราทำการจับกุม นะครับหลังจากนั้นก็มีการขยายผลการจับกุมต่ออีกครับก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับเป็น ชาวเมียนมานะครับ นำยาไอซ์จำนวนสามกิโลกรัมนะครับข้ามมาจากฝั่งเมียนมาแล้วก็มาส่งให้กับผู้ค้าที่เป็นฝั่งไทยครับ